สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก รายงานข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 17 ถึง 21 สิงหาคม 2563 วันที่ 18 สิงหาคม 2563 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก เข้าร่วมกิจกรรม ปลุกจิตสำนึกด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานให้กับแรงงาน ภายใต้รูปแบบงาน คลายทุกข์ยุคโควิด ฟื้นฟูเศรษฐกิจเมืองพะเยา โดยมีนายอภิญญา สุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด ณ ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา กิจกรรมประกอบด้วย ทอล์กโชว์ เยียะก๋านด้วยความปลอดภัย เฮาจะม่วนใจ๋ไปตวยกั๋น โดยป้าดอลลี่ เพลิดเพลินกับศิลปินภาคเหนือ ณัฐกิตติสาร เดอะเพอะ การประกวดร้องเพลง ขวัญใจแรงงานนอกระบบ ค้นหาองค์ความรู้นวัตกรรมด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน จับจ่ายใช้สอยให้กับสินค้าโอท็อประดับ 5 ดาว ฝีมือแรงงานนอกระบบพะเยา และชมการสาธิตผลิตภัณฑ์และสินค้ามากมายของกลุ่มภาคี เครือข่ายในการจัดบูธนิทรรศการ จัดแสดง จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม และสินค้าของสถานประกอบกิจการ โดยมีผู้เข้าร่วมงานจำนวน 400 คนเศษ วันที่ 18 สิงหาคม 2563 เวลา 7:30 น.นางสาวอัญชลี ปิ่นประดับ ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร ตามโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะ หรือวันพระ ณ วัดพร้าว ตำบลหนองหลวง อำเภอเมืองตาก เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน เข้าวัดปฏิบัติธรรม ทำบุญตักบาตรพัฒนาจิตใจ มีคุณธรรมและจริยธรรม รวมทั้งเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ตามแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ฉบับที่ 1 พ.ศ. 2559 ถึง 2564 ตามนโยบายของรัฐบาล และแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดตาก โดยยึดหลักปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนของศาสนา น้อมนำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติ ธำรงรักษาไว้ซึ่งวิถีวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น โดยมีนายสมชัย กิจเจริญรุ่งโรจน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธาน
วันที่ 20 สิงหาคม 2563 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก โดยนางสาวอำไพศรีเริงล่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก ได้จัดประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ มยส. ประจำปี 2563 โดยมีนายวรานนท์ยิ้มมงคล รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานการประชุม และมีคณะกรรมการจากผู้แทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตาก ผู้แทนจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 6 ผู้แทนจากศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดตาก สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดในฐานะกรรมการและเลขานุการ พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง โดยที่ประชุมได้พิจารณากลั่นกรอง และมีมติร่วมกัน ให้การอนุมัติรับรองสถานประกอบกิจการที่ผ่านการตรวจประเมินจำนวน 6 แห่ง ดังนี้ 1. บริษัทเมืองหลวงทรานสปอร์ต จำกัด 2. บริษัทต้นน่านทรานเทค จำกัด 3. บริษัท TNRM จำกัด 4. บริษัท SK Interfood จำกัด ส่วนโรงงาน 5. บริษัท SK Interfood จำกัด ส่วนหน้าร้านสาขาตาก 6. บริษัทไทย TNC จำกัด วันที่ 21 สิงหาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก พร้อมด้วย สำนักแรงงานสัมพันธ์ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ส่วนราชการ และองค์กรเอกชนที่เกี่ยวข้อง ได้ประชุมหารือร่วมกัน กรณีข้อขัดแย้ง บริษัทคอติน่าอีเกอร์ จำกัด โดยมีผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนลูกจ้างเข้าร่วมประชุม ณ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดตาก อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก มีข้อสรุปดังนี้ 1. ผู้แทนนายจ้างเสนอให้ถุงยังชีพสำหรับการดำรงชีพจำนวน 650 ถุง เพื่อช่วยเหลือลูกจ้างกลุ่มที่มีใบอนุญาตทำงานตามมาตรา 64 ที่ได้รับผลกระทบจากนายจ้างประกาศหยุดกิจการชั่วคราว โดยมอบถุงยังชีพดังกล่าวให้แก่ลูกจ้างในวันนี้ เวลา 13 นาฬิกา ณ สถานที่ทำงานของลูกจ้าง 2. ผู้แทนลูกจ้างเสนอให้นายจ้างช่วยเหลือลูกจ้างที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นเงิน และกลับเข้าไปพักอาศัยในบ้านพักที่นายจ้างจัดให้ ผู้แทนนายจ้างแจ้งว่าไม่สามารถดำเนินการได้ตามที่ลูกจ้างเสนอ 3. ผู้แทนนายจ้างชี้แจงว่าปัจจุบันนายจ้างยังไม่มีคำสั่งผลิตสินค้าจากลูกค้าแต่อย่างใด ซึ่งนายจ้างจะประเมินสถานการณ์และพิจารณาอีกครั้งว่าสามารถเปิดดำเนินกิจการตามปกติ หรืออาจมีเหตุจำเป็นต้องปิดกิจการ ซึ่งนายจ้างพร้อมปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายแรงงานและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง โดยจะแจ้งผลการพิจารณาให้ลูกจ้างและส่วนงานที่เกี่ยวข้องทราบภายในวันที่ 25 กันยายน 2563 พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก สำนักแรงงานสัมพันธ์ และส่วนงานที่เกี่ยวข้อง เสนอให้นายจ้างพิจารณาให้ความช่วยเหลือลูกจ้างเพิ่มเติม ในระหว่างที่หยุดกิจการชั่วคราว ตามความจำเป็นและเหมาะสม พร้อมทั้งได้ชี้แจงสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายให้ทั้งสองฝ่ายทราบ ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้ทราบและมีความเข้าใจถูกต้องโดยละเอียดแล้ว วันที่ 21 สิงหาคม 2563 นางสาวอัญชลีปิ่นประดับ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมพิธีเปิดโครงการแก้ไขปัญหาผู้เสพยาเสพติดในระบบสมัครใจในรูปแบบค่าย ศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจังหวัดตาก และการเตรียมความพร้อมก่อนกลับสู่สังคม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 รุ่นที่ 4 ณ สำนักสงฆ์ธุดงคสถานอยู่สุขเจริญ ตำบลหนองบัวใต้ อำเภอเมือง จังหวัดตาก วันศุกร์ที่ 21 สิงหาคม 2563 นางสาวอรทัยปิ่นประดับ เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการ การดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตจังหวัดตาก โดยมีนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธาน การประชุมครั้งนี้เป็นการรายงานผลการดำเนินการ เพื่อยกระดับผลคะแนนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินการของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2563 การจัดทำแผนป้องกันและปราบปรามการทุจริต และประพฤติมิชอบจังหวัดตาก ระยะ 5 ปี 2560 ถึง 2564 ของจังหวัดตาก ณ ห้องประชุมตากสินมหาราช ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดตาก อำเภอเมือง จังหวัดตาก ท่านผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์ข่าวสารด้านแรงงานในรอบสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก ผ่านช่องทาง YouTube DLPW TAK News อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญรอบสัปดาห์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ